ในตัวเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
บินไปก่อน
บินก่อนบินก่อน
ผู้หญิงบินไปก่อนครับได้เลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเซ็นให้ทีหลังครับ
ห้าร้อย
ได้เลยบินไปก่อนครับ
เงินสดห้าร้อย
นี่ได้เลยครับ โอ้เยอะกว่าอ่า
เอ้า
จะวิ่งเอ้าดอกไม้ร่วงแล้ว อ้าว
เอา
เราสัญญามีสัญญาสัญเจอหรือยัง
อ่าสัญญาของผมก็คือจะดูแลน้องแอน
ขอดังๆขอดัง
สัญญาของผมจะดูแลน้องแอนตลอดชีวิตนะครับ และจะไม่ให้แอนเสียใจ ครับผมจะดูแลทุกอย่าง จะเป็นสามีที่ดีนะครับ และในอนาคตจะเป็นพ่อของลูกนะครับ อาจจะน่ารักกว่าระดาด้วยซ้ำ
เด้ยยอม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 
ก็ได้เหรอโอ้เจ้าสาวยิ้มแล้วนะครับ นะครับ อนาคตก็จะเป็นผู้อ่าเป็นพ่อของลูกนะครับ จะเป็นผู้นำที่ดีนะครับ แล้วก็จะคอยให้คำปรึกษาอะไรต่างๆนะครับ ส่วนการเงินการทองก็ต้องต้องยกให้ทางนู้นนะครับเอาดีมากเลยนะครับ ไม่ไม่เบรกเลยเหรอ
ได้
การเงินการทอง
ได้
อ่าชัวๆนี่คือ
เอ
นี่คือคำเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ๋อมันไม่เส้นแกนแซงผม
คำว่าสัญญาที่เจ้าบ่าวจะปฏิบัติกับเจ้าสาว
โอ้
ซึ่งตามที่เราสังเกตมาก็
มันมีเงินซื้อไหม
ก็โอเคอยู่นะครับอ่าของนาดาจูครับ
อะ
นาทองเข้าบ้าน
ไปเข้างานเลยมาได้
มอบช่อดอกไม้
เขิน
อ่าไม่เขินลูกต้องตั้งใจทำดีๆนะคะ